เบื่อไหม เช่าอสังหาทำไมต้องทำสัญญา 1 ปี อยากเลี้ยงสัตว์ในที่พักทำไมต้องหลบๆซ่อนๆ อยากเช่าอสังหาทำไมต้องจ่ายเงินประกันตั้ง 2 เดือน ไม่รู้จักที่พักแถวนั้นจะหาเช่าได้ยังไง Propso มีทางออก สามารถเช่าทรัพย์ 1 เดือน 3 เดือน หรือ 6 เดือนได้ คัดสรรที่พักที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้โดยไม่ต้องแอบ มีหลายทรัพย์ที่สามารถวางเงินประกันเพียง 1 เดือนก็เข้าอยู่ได้เลย ลองใช้แผนที่ในเว็บ Propso ดูสิ มันสะดวกมากเลย จุดเด่นของ Propso ยังมีอีกนะ มี call center ให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ทีมงานมืออาชีพคอยดูแลและให้ความช่วยเหลือตลอดสัญญา หาเช่าทรัพย์ง่ายๆ เพียงแค่กรอกสถานีรถไฟฟ้า สถานที่สำคัญ หรือสถานศึกษา การันตีจากผู้ใช้งานจริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0817554553 Line @propso Facebook @propso.